อาคารพาฉันกับยูโรมาที่ศูนย์วิจัยลอยฟ้า ซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นที่เก็บเครื่องข้ามมิติมหัศจรรย์ เครื่องข้ามมิติขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ในนั้น เหมือนในเรื่องไอ้นี่เลยอะ เรื่องดาร์กอะ ฉันได้แต่มองมันอย่าง ตกตะลึง ได้ยินพ่อกับแม่พูดถึงมันมานาน นี่เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นของจริงกับตาตัวเอง อืม นี่น่ะเหรอ <laughs> เครื่องนี้จะพาผมกลับบ้านได้จริงๆเหรอครับ คุณไม่ได้หลอกผมใช่ไหม อืม แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ พอดีว่าฉันกำลังพัฒนาเสถียรภาพของมันอยู่ ตอนนี้มันก็เลยยังไม่สมบูรณ์นัก ยังไม่สมบูรณ์ยังไงเหรอครับ การที่จะเดินทางข้ามมิติเวลาได้เนี่ย มันต้องใช้พลังงานเครื่องค่อนข้างสูง แต่ตอนนี้ฉันชาร์จได้แค่เดือนละล้าน กิโลวัตต์ ซึ่งการเดินทางกลับไปมันต้องใช้พลังงาน 18 อ๋อ 18 ล้าน เพราะงั้นถ้าข้ามกลับไปแล้วก็ต้องรอฉันชาร์จเครื่องอีกหลายปี นายถึงจะได้กลับมาที่นี่ใหม่ อย่างต่ำก็7 ปีน่ะ โอเคค่ะ <laughs> 20 อันเลยเหรอ ลาหมายถึงนายกคนไหนกัน <laughs> โอ๊ย โอ๊ย กราบคนวาด สรุปจะย้อนไปไหมอ่ะ อย่าย้อนไปเลย คุณตัดสินใจยังไงเหรอคะ ต้องทิ้งทุกอย่างที่นี่ไปตั้ง7 ปีเลยนะ ไม่เสียดายอะไรที่นี่เลยเหรอคะ เสียดายสิ เสียดายมากๆด้วย โดยเฉพาะอ้อย ไม่เอานะ ไม่รู้สิ คุณคิดว่ายังไงล่ะ อยากให้ผมกลับไปโลกเดิมของตัวเองไหม ฉันต้องไม่อยากอยู่แล้วล่ะค่ะ จริงเหรอครับ ทำไมล่ะครับ เพราะฉันคงคิดถึงคุณมากๆเลย หลายวันมานี้เราตัวติดกันตลอด ฉันตื่นมาก็เจอคุณเป็นคนแรก ก่อนเข้านอนก็ เหมือนเพลงเลยเนาะ ไม่เจอกันตั้ง7 ปี ฉันคงทรมานใจเหมือนกันนะคะ มีเรื่องหนึ่งที่ผมต้องบอกคุณ ไม่รู้ว่านี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายหรือเปล่าที่จะได้บอก เพราะงั้นผมเลยไม่อยากลังเลอีกแล้ว คุณล่ะครับคิดยังไงกับผม อะไรนะคะ คุณชอบฉันเหรอ ครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมรู้ว่าอยากมีคุณในชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่อยากจากคุณไปไหน พูดอย่างนี้ต้องห้ามแล้วล่ะ ห้ามไปอ่ะ ต้องห่างคุณตั้ง7 ปี ผมก็ไม่อยากกลับไปแล้ว มันนานเกินจนผมไม่ได้ผูกพันอะไรกับทางนู้นแล้ว ครอบครัวผมก็น่าจะทำใจกับการหายไปของผมได้ เอาไว้รอเครื่องเสถียรกว่านี้ค่อยกลับไปก็ยังไม่สายครับ แล้วคุณล่ะ จะตอบผมได้หรือยังว่าคิดแบบเดียวกันไหม ฉันก็ชอบคุณ มีอีกเรื่องที่ผมอยากจะถาม อะไรคะ เอ้ย คบเหรอคะ ครับ ถ้าคุณตกลง ผมก็จะไม่กลับไปอีกแล้ว ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเพียงความทรงจำตลอดไป แต่ถ้าคุณปฏิเสธ ผมก็จะกลับไปเหมือนการตัดสินใจแรก นี่คุณกำลังขู่ฉันใช่ไหมคะเนี่ย เปล่านะครับ ผมแค่ยื่นข้อเสนอ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะครับ คุณพาย ค่ะ ฉันตกลง ขอบคุณนะครับ ผมรักคุณ เป็นผู้ชายที่แบบอบอุ่นมากเลยอะ น่ารักอะ อะแฮม ดูท่าทางฉันจะเอาพวกเครื่องพ่วงมาร์เกอร์แล้วล่ะมั้งเนี่ย เฮ้อ